วันนี้ ตรงกับวันขึ้น15ค่ำ เดือน8ซึ่ง ประเพณีของชาวพุทธ ผู้รับนับถือพระพุทธศาสนา ว่า เป็นศาสนาประจำจิตใจของเรา สมควรที่จะรู้จัก วันนี้ เมื่ออดีตมาแล้ว คือก่อน พระพุทธศักราช 2527 นี่ก่อนพุทธศักราช 45 ปี ใน <coughs> วันขึ้นเดือน8วันขึ้น15ค่ำเดือน8วันนี้เป็นวัน ที่เรียกตามภาษาธรรมะว่า วันอาสาฬหบูชา เราผู้เป็นคนไทย ก็ไม่เข้าใจ ว่าคำว่าอาสาฬหะนั้นหมายถึง ภาษาไทยว่าอะไร ความจริงก็คือว่า วันนี้เนี่ย เมื่อก่อนพุทธศักราช 45 ปี องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ ก่อนจากวันนี้2 เดือน คือตรัสรู้ เป็นพระอรหันต์เมื่อ ขึ้น15ค่ำเดือน6แล้วก็พระองค์ ได้เสวยวิมุตติสุข ที่โคนไม้ที่สระมุจลิน ทั้งหมด7แห่ง เป็นเวลา49วัน และจนใกล้จะถึงวันนี้ พระองค์ก็ มีความระลึกถึงขึ้นว่า ธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้นี้ สมควรจะโปรดผู้หนึ่งผู้ใดก่อน เมื่อพระองค์ระลึกถึงที่พระองค์ เคารพบูชาในฐานะที่เป็นครูอาจารย์ของพระองค์มาก่อน คือเป็นผู้สอนอรูปฌานให้พระองค์ พระองค์ระลึกถึงดาบสทั้งสององค์ คือ อาลานดาบส และอุทกดาบส ซึ่งคอยสอนอรูปฌานให้พระองค์ เมื่อระลึก คิดจะไปโปรด แสดงธรรมโปรดก่อนผู้อื่น เทพยดาเขารู้ เขาก็มากราบทูลพระองค์ว่า ดาบสทั้งสองนั้น เวลานี้ <coughs> ได้ถึงแก่มรณภาพเสียแล้ว เมื่อพระองค์เห็นว่า เป็นเช่นนั้น ก็พระองค์ รำพึงในใจว่า หมดเป็นผู้หมดโชค เป็นผู้ที่ว่าไม่มีโชค ถ้าหากว่า ดาบสสององค์ผู้เป็นอาจารย์ของท่าน พระพุทธเจ้า ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ ก็จะได้ตรัสรู้โดยเร็ว เพราะ ฌานสมาบัติ หรือญาณแก่กล้าดีแล้ว <coughs> เมื่อเห็นว่า <coughs> ไปโปรดไม่ได้เพราะถึงแก่ มรณภาพเสียแล้ว พระองค์ก็เลยระลึกถึงพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า คือพระโกณฑัญญะ พระพัท <coughs> พระโกณฑัญญะ พระภัททิยะ พระ มหานามะ พระวัปปะ พระอัสสชิ ทั้งหมดห้าองค์ เมื่อครั้งที่พระองค์กำลังบำเพ็ญเพียรอยู่ บรรดา พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี้ ก็เป็นผู้ปฏิบัติวัฏฐากพระองค์ คือ ทั้งห้าองค์นี้ก็คิดว่า พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแน่ จึง เข้าไปปรนนาตัวเป็นศิษย์ ปฏิบัติดูแล เป็นอุปถาก เมื่อพระพุทธองค์ปฏิบัติอยู่ จนกระทั่งทำ <coughs> บำเพ็ญทุกขกิริยา คืออดข้าวอดน้ำ และ ทุกสิ่งทุกอย่างทรมานกาย แต่ก็ไม่สำเร็จ เป็นพระอรหันต์ พระอินทร์ต้องเอาพิณ มาดีด ให้พระองค์ฟัง คือพระอินทร์ พิณนั้นเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่ประเทศอินเดียเขาใช้กัน พิณนั้นมีสามสาย พระอินทร์เอาพิณนี้มาดีด ขึ้น ดีดสายเอก ดีดสายขาด พอดีดสายทุ้ม เสียงมันก็ไม่ได้ยิน มันทุ้มไป ก็ดีดสายกลาง ก็เสียงไพเราะดี พระพุทธองค์ก็รู้ได้ อ๋อ ที่เราปฏิบัติอยู่นี่ มันเป็นการเบียดเบียนตนเอง ที่สูงเกินไปที่ ปฏิบัติเข้มงวดเกินไป ที่เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค คือเป็นการเบียดเบียนตนเอง โดยเปล่าประโยชน์ และการปฏิบัติที่ย่อหย่อน อ่อนแอ ไม่จริงจัง ก็ใช้ไม่ได้ ไม่เพียงพอที่จะ มีญาณแก่กล้ามีปัญญาแก่กล้าตรัสรู้ได้ จะต้องดำเนินในสายกลาง คือไม่หย่อนไม่ตึงเกินไป พระองค์ก็ ระลึกได้ว่า จะต้องปฏิบัติ ในมรรค ในองค์มรรคมีองค์แปด คือเป็นทางเดิน เมื่อพระองค์ รำพึงระลึก ในจิตขององค์ได้เช่นนี้แล้ว ก็กลับ ไปเสวยกยาหาร ตามเดิม เมื่อเสวยกยาหารตามเดิม ชั่วระยะ เล็กน้อย พระองค์ก็ ในคืนวันเพ็ญเดือนหก ในตอนปฐมยามขั้นต้น พระองค์ก็ระลึกถึงอานาปาเคยทำกรรมฐานอานาปาเมื่อพระองค์มีอายุ7 ขวบหรือเปล่า ที่ใต้โคนไม้ใหญ่คือเสด็จตาม พระเจ้าสุทโธทนะ ซึ่งเป็นพุทธบิดาไปแรกนาขวัญ แล้วก็นำพระองค์ไปนั่งอยู่ที่โคนไม้ใหญ่ ดูเขาไถนา ดูพระ ราชบิดา ให้ <coughs> อำมาตย์ ไถนา เพราะกษัตริย์ของกรุงกบิลพัสนั้น ต้องทำนาทุกองค์ นาของกษัตริย์เขามี เมื่อพระองค์นั่งที่โคนไม้นั้นก็นึกถึงลมหายใจเข้าออกนั่งนับลมหายใจเข้าออก จิตก็ตั้งเป็นสมาธิคือฌานขึ้น จนถึงฌานที่สี่ได้ ขนาดที่พระองค์ยังเป็น เยาว์อยู่นั่นแหละ ก็มีความสว่างไสวมีญาณเกิดขึ้น พระองค์ระลึกพระองค์นั่ง ธรรมเจริญนาป่า ก็มีญาณเกิดขึ้น ในตอนปฐมยาม คือของคืนวันเพ็ญเดือนหก ตอนหัวค่ำ ปัจจุบันก็ระหว่าง6 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม พระองค์ก็ระลึก อดีตชาติของพระองค์ได้ ว่าพระองค์นี้ พระองค์นั้น เคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างในอดีตชาติ พระองค์ระลึกได้ ไม่มีจบสิ้น ระลึกได้ละเอียดละออที่สุด ว่า คราวที่เกิดเป็นผู้นั้นมีพ่อแม่ชื่อนั้น มีอาหารการกินชนิดนั้น ประกอบอาชีพอะไรอยู่พระองค์ระลึกได้หมด เมื่อระลึกได้หมดพอถึงยามที่สองเรียกว่ามัชฌิมยาม ระหว่าง4 ทุ่ม ถึงตี 3พระองค์ก็ มีญาณเกิดขึ้นที่มองเห็น เรียกว่าจุตูปปาตญาณ คือรู้ปฏิสนธิของสัตว์โลกทั้งหลาย ทั้งที่มาเกิด ทั้งที่ตายแล้วไปเกิด ว่า เกิดที่ไหน ด้วยผลอันใดจึงไปเกิดที่นั่น ก็รู้ว่าเป็นไปโดยผลของกรรม คือกุศลกรรมและอกุศลกรรม ถ้าไปเกิดในที่ทุกข์ ก็หมายความว่าผู้นั้นเป็นผู้ประกอบอกุศลกรรม ถ้าไปเกิดในที่สุขตั้งแต่โลกมนุษย์ถึงโลกสวรรค์ก็หมายความว่า เป็นผู้ประกอบ กุศลกรรม ไว้มาก พระองค์ระลึกได้เห็นชัดเจน พระองค์จึงได้ มาบัญญัติ ว่าเราจะดีจะชั่ว เราจะเป็นอะไรอะไรที่ตายไปแล้ว ก็เป็นเพราะผลของกรรมทั้งสิ้น ก็เพราะพระพุทธองค์มีญาณอันนี้แหละ กรรมทั้งหลายสัตว์ทั้งหลาย ผู้เกิดแก่เจ็บตายอยู่นี้ มันมาแต่กรรมทั้งสิ้นไม่ใช่เพราะเหตุอื่น และตอนปัจฉิมยามตั้งแต่ตี 3ถึงตี 6ใกล้ ปัจจุดสมัยคือใกล้จะรุ่งใกล้จะสว่าง พระองค์ก็สลัดกิเลสได้จากจิตสิ้นเชิงโดยทำสัมปยุตขึ้น คือศีล สมาธิและปัญญา สมดุลกันเพียบพร้อม สามารถตัดสังโยชน์ ได้ขาดสิ้น หมดอาสวะกิเลส เป็นพระอรหันต์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมตรงกับที่พระพุทธองค์ได้บำเพ็ญบารมีมา สี่อสงไขย100,000 กัป เพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้า ข้อสำเร็จเสร็จสิ้น ตามบารมีที่ได้ตั้งสัจจะไว้ และในวันนี้เมื่อพระองค์ ไปโปรดพระปัญจวัคคีย์พระปัญจวัคคีย์ทั้งหลายนั้นยังมีทิฏฐิมานะอยู่ คือเห็นว่าพระโคดมนี้เป็นผู้ไม่มีสัจจะเป็นผู้อ่อนแอ กำลังบำเพ็ญ ตบะอันสูงอยู่แล้ว ยังเลิกเสียได้ เมื่อเข้ามาเห็นเสด็จเดินมาแต่ไกลก็สัญญากันว่า อย่าได้ลุกขึ้นรับ อย่าได้พนมมือไหว้ อย่าปูเสนาสนะให้นั่ง สัญญากัน ทั้งห้าองค์ เพราะ ไม่พอใจ เห็นว่าเป็นผู้ไม่จริงไม่มีสัจจะ ไม่มีขันติ แต่เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปใกล้ แทนที่พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าจะนั่งเฉย หรือหันหลังให้ ทุกๆองค์ก็ต่างกุลีกุจอปูอาสนะรับบาตร แล้วก็ ล้างพระบาทให้ ยกมือขึ้นประนม อาราธนาพระองค์ประทับนั่ง เมื่อพระองค์ประทับนั่งแล้วพระองค์ก็เอ่ยสัตย์ ว่าพระองค์จะแสดง ธรรมให้ฟัง ทั้งห้าองค์ พระปัญจวัคคีย์ ก็ยังแสดงกิริยาที่ไม่ค่อยจะพอใจนัก แต่ว่า ก็ไม่รู้จะไปไหน ก็ต้องขืนทนฟังไปก่อน พระพุทธองค์ทรงเน้นอยู่เสมอว่า ธรรมอันนี้ ตถาคตเคยแสดงให้ฟังบ้างหรือเปล่า คือแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรหนึ่ง เมื่อแสดงแล้วก็พระองค์แสดง เรื่องทางที่ปฏิบัติ ว่า เราปฏิบัติที่เข้มงวดกวดขันเกินไปเป็นอัตตกิลมถานุโยคนั้น ไม่เป็นผลใช้ไม่ได้เป็นการเบียดเบียนตนเอง และการปฏิบัติที่ย่อหย่อน ก็ไม่ถูกต้อง คือกิเลสมันไม่กลัวหมายง่ายๆไม่เพียงพอ การปฏิบัติที่อยู่ในสายกลาง นั้น คือไม่มากไม่น้อยและไม่เบียดเบียนตนเอง นั่นเป็นทางที่ถูกต้อง แล้วพระองค์มีทาง ที่จะปฏิบัติก็คือว่า พระองค์ก็บอกองค์แห่งมรรค ทั้งแปด มรรคนั้นมี มรรคเดียวมีทางเดียว ที่จะไปพระนิพพานได้ แต่มีอยู่8องค์ คือมีความเห็นชอบมีความดำริชอบมีการเจรจาชอบ มีการทำการงานชอบมีการเลี้ยงชีพชอบมีความเพียรชอบ มีความดำริชอบ และมีสมาธิชอบ พระองค์แสดงไป เมื่อแสดงแยกแยะละเอียดละออ ในธรรมทั้งหมดนี้ ในเรื่องขันธ์ห้านี้ ในขณะนั้นพระโกณฑัญญะ ก็เกิดมีดวงตาเห็นธรรม จิตผ่าน ธรรมพระโสดา ได้ พระพุทธองค์ก็รู้ได้ญาณว่า ศิษย์ของพระองค์ห้าองค์นี้ เป็นผู้รู้ล่วงแล้วหนึ่งองค์ คือพระโกณฑัญญะ เป็นพระอริยสงฆ์ เป็นพระสงฆ์แล้ว ฉะนั้นวันนี้แหละ ก่อนพุทธศักราช45 ปี คือเดือน ขึ้น15 ค่ำเดือน 8มีพระสงฆ์องค์แรกเกิดขึ้นในโลก คือพระโกณฑัญญะ เมื่อพระพุทธองค์เห็นอย่างนี้ พระพุทธองค์ก็เลยเพิ่มนามให้พระโกณฑัญญะ อีก ชื่อหนึ่ง นำหน้าโกณฑัญญะ มีนามสมมติว่า อัญญาโกณฑัญญะ คำว่าอัญญา แปลเป็นภาษาไทยก็หมายความว่า เป็นผู้รู้แล้วหนอ คือเป็นผู้มีปัญญานั่นเอง เป็นผู้มีปัญญา รู้เห็นธรรม ทั้งรู้ทั้งเห็นธรรมที่พระองค์สอน แล้วก็พระปัญจวัคคีย์อีกทั้ง4องค์ ในระยะ7วันหลังจากนั้น ได้ฟัง อนัตตลกนสูตร ทุกๆองค์ ก็ได้ กำจัดกิเลสหมดจากสันดานเป็นพระอรหันต์หมดสิ้น ภายใน7วันนั้นก็มีพระอรหันต์เกิดขึ้น5องค์6ทั้งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นการที่เรา มีการเวียนเทียนวันนี้ก็เพื่อจะระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าได้แสดงธรรมเป็นครั้งแรก และมีพระสงฆ์องค์แรกเกิดขึ้นในโลก เราได้ระลึกอย่างนี้ แล้วต่อมาก็มีพระสงฆ์เป็นแสนเป็นล้าน ที่เป็นพระอรหันต์เจ้า ต่างก็ดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานไป และสมัยปัจจุบันนี้ก็ยังมีเหลือ อยู่บ้างที่ยังมีชีวิตอยู่ นี่ก็เพราะผลของธรรม พระจักรปวัตตนสูตร ที่สอนเรื่องมรรคนี่แหละ ดังที่ อาจารย์ได้สอนสั่งสอนศิษย์เราทั้งหลายที่อยู่นี่แหละก็คือคำสั่งสอนอันนี้ที่พระพุทธเจ้าสอนพระโกณฑัญญะนั่นแหละ ที่สั่งสอนพวกเรากัน ฉะนั้น เมื่อวันนี้ เมื่อสำเสร็จจากการเวียนเทียนแล้ว ก็จะได้มา นั่งกรรมฐานกันเป็นการ บูชาพระพุทธองค์ การบูชานั้นมีสองอย่าง หนึ่งบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน เรียกว่าอามิสบูชา พระองค์ไม่ได้ยกย่องอามิสบูชานี้ว่าสูง เป็นขั้นที่สอง บูชาที่สูงสุดที่พระพุทธองค์ยกย่อง ก็คือการปฏิบัติบูชา เราทุกๆคนวันนี้เป็นวันโอกาสดีแล้ว วันอาสาฬหะ เราจึง มาบำเพ็ญตนของตน เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาด้วยการปฏิบัติ เวลาที่เวียนเทียนอยู่ ก็ให้ภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆ ตามเดิมที่เคยภาวนา รอบที่หนึ่งภาวนาพุทโธ รอบที่สองภาวนาว่าธัมโม รอบที่สามภาวนาว่าสังโฆ ฉะนั้นธรรมะที่แสดงพอเป็นนิสัย พอเป็นเครื่องเตือนสติเรา ให้มีความรู้ตามสมควร ของชาวพุทธผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา ก็จบลงเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโด ปนาระโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวา อภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง